แต่มันไม่ใช่เงินนี้ เงินปลอม
เงินปลอม อยากได้เงินจริงอยากได้เงินจริงแป๊บนึงขอดูกระเป๋า
มีมใหม่ดาราสาวแอบิเกลอีกแล้วค่ะพี่ๆ ทำไวรัลกระหึ่มโซเชียลเลยนะคะสำหรับดาราสาวแอบิเกลทายาทหมื่นล้านที่ณตอนนี้นะคะ หลายๆเพจหลายๆ คนก็แอบมาแซวนะคะว่าทายาทหมื่นล้านดาราสาวแอบิเกลทำงานแลกเงิน ยี่สิบ บาทเพื่อเข้าเซเว่นซื้อไอติมค่ะ
ค่ะ ก็เกลอร่อยไหมคะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยค่ะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทโอเค
รับเงินก่อนค่ะโอเค
แต่ แต่ แต่มันไม่ใช่เงินนี้ เงินปลอม
เงินปลอม อยากได้เงินจริงอยากได้เงินจริงแป๊บนึงขอดูกระเป๋าตังค์ก่อนนะแป๊บนึงยี่สิบโอเคอะ ค่าแบ่งโกเกลโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟทูทันเดอร์ของป้าป้านอตค่ะ เมื่อน้องเกลของเราทำน้ำแมงโก้เกลให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็คิดราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แต่คุณลูกค้านั้นจะให้เป็นเงินปลอมค่ะ บาริสต้าสาวแอบิเกลของพี่ๆถึงขั้นหน้าถอดสีเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็แจ้งคุณลูกค้าไปว่ามันเป็นเงินปลอม
แต่แต่มันไม่ใช่เงินนี้ เงินปลอม
เงินปลอม อยากได้เงินจริงอยากได้เงินจริงแป๊บนึงขอดูกระเป๋าตังค์ก่อนนะแป๊บนึงยี่สิบโอเคอะ ค่าแบ่งโกเกลโอเคขอบคุณค่ะ
เอ้ย อีให้ป้าเจี๊ยบเก็บไว้
เอาไปแล้วก็ถามลูก ได้ได้เงินมาจะเอาไปทำอะไรคะ
เก็บ
ไปซื้ออะไรเซเว่นนะ
ไปเซเว่น ไปซื้อไอติม
อร่อยจังเนาะ อร่อยจังค่ะไปเซเว่น อร่อยมาก
แม่แม่ค้าอร่อยมากค่ะ
บอกขอบคุณค่ะก่อนที่ เอาตั้งใจว่า พี่อ้อคงรู้จักเงินปลอม
และเรื่องราวในครั้งนี้ก็จบลงแบบ happy ending ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าก็ต้องไปหาแบงค์ยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นค่าแมงโก้เกลนะคะ เป็นเงินจริงๆค่ะ มาจ่ายให้คุณบาริสต้าสาวค่ะ happy แค่ไหนก็ดูจากหน้าบาริสต้าสาวแอบิเกลแล้วกันนะคะ พอได้เงินนะคะก็ต้องไหว้ขอบคุณคุณลูกค้าแล้วก็หอมเงินแบงค์ยี่สิบ บาทยกใหญ่เลยนะคะทุกคน พร้อมกับบอกป้าเจี๊ยบว่าจะเอาเงินไปเซเว่นไปซื้อไอติมค่ะ ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเกลนะคะทำให้พี่ๆก็อดที่จะคอมเมนต์แซวไม่ได้นะคะ อย่างเช่นว่าน้องคงเดือดร้อนจริงๆ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้บอกว่าน้องต้องขอพ่อๆดูแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่า บางคนบอกว่าเมื่อไหร่แม่จะเฉลยสักทีว่าน้องคือทายาทหมื่นล้าน บางคนบอกว่าหนูลูก พ่อหนูซื้อเซเว่นทั้งสาขาให้หนูก็ยังได้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะทุกคนซึ่งน่าจะเป็น Gen Z เปล่าแอดไม่แน่ใจนะ บอกว่าน้องน่ารักมากอยากเห็นหน้าคุณแม่น้องเลยว่าจะน่ารักเหมือนน้องไหม แล้วก็มีคนไปตอบให้แล้วนะคะ บอกว่าชมพู่อารยาไงคะแม่น้องเกล ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกลของเราเนี่ยจะรู้ตัวหรือยังว่าตัวเองเป็นทายาทหมื่นล้าน และหลายคอมเมนต์มากนะคะ ก็บอกว่าเซเว่นคงต้องเข้าเกลแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเซเว่นเข้าเกลหรือว่ามาจ้างน้องเกลเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างคัลแลนพี่จองกับน้องเกลอาจจะเห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเซเว่นอาจจะทำถึงพอๆกับซัมซุงก็ได้ทุกคนว่าไหม
อีให้ป้าเจี๊ยบเก็บไว้
ทำอะไรคะ
เก็บไว้
ไปซื้ออะไรเซเว่นนะ
ไปเซเว่น ไปซื้อไอติ
ไปเซเว่น
ม
อร่อยจัง อร่อยจังค่ะ ไปเซเว่น อร่อยมากนะคะทำเองเหรอคะ
แม่ แม่ค้าอร่อยมากค่ะ
บอกขอบคุณค่ะก่อนที่ ตั้งใจว่า